หลังจากที่ราคาของ Bitcoin ซึ่งเป็นยานแม่ของสกุลเงินดิจิตอลได้พุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลหรือจุด All Time High โดยล่าสุดชาญฮาร์กินสันผู้ก่อตั้ง Cardano ADA กำลังทุ่มทุนมหาศาลให้กับวงการ cryptocurrency ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของฮาร์กินสันได้เล่าว่า MAG7 ยักษ์ใหญ่อาจเข้าสู่วงการ cryptocurrency ในเร็วๆนี้ เนื่องจากโดเมนนี้เริ่มพัฒนาเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ และรองรับเรื่องราวที่หลากหลาย ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของชาญฮัตกินสัน ผู้ก่อตั้ง Cardano ได้กล่าวถึงอุตสาหกรรม cryptocurrency โดยรวมอย่างละเอียด เขาได้แบ่งปันความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับบริษัทชั้นนำทั้ง 7 แห่ง อาทิเช่น Google Amazon MicroStrategy Meta Apple และทางด้านของ NVIDIA โดยเขาได้เล่าว่าบริษัทดังกล่าวนั้นอาจจะกำลังพิจารณา cryptocurrency ในเร็วๆนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเขา และในปัจจุบันในตอนนี้เองเราได้เห็นราคาของเหรียญ Cardano ADA นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.749 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา 10.48% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง CDC Action Zone ของเราอยู่ในโซนสีน้ำเงิน บ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนหรือมีเทรนกลับเข้าสู่โซนสีเขียวซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาขึ้นได้ โดยเรายังคงมองเห็นจุดแนวรับและแนวต้านที่สำคัญของฟิโบนัชชีที่โซนระดับราคา 0.73 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นแนวต้านแรกหากหลุดขึ้นไปได้นั้น Cardano อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ 0.8745 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าหากหลุดขึ้นไปได้นั้น อาจต้องเผชิญกับระดับ 1.0 US ดอลลาร์หรือ 1 เหรียญ หากหลุดขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่แข็งแกร่งที่โซนระดับราคา 1.2 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ